สวัสดีค่ะนุกนะคะวันนี้นะคะนุกมีรถกระบะสวยๆนะคะมารีวิวให้กับลูกค้าดูกันอีกแล้วนะคะวันนี้พิเศษมากๆนะคะเป็นสี่ประตูราคาเบาๆนะคะสำหรับคันนี้ที่จะมารีวิวนะคะเป็น Isuzu D-Max สองจุดห้า ตัว Super Platinum นะคะคันนี้เป็นโฉมปี สองพันเก้า นะคะสี่ประตูตัว Highlander สีบรอนซ์นะคะสภาพสวยกิฟคันนี้นะคะต้องบอกเลยว่าถึงจะเป็นรถปีศูนย์เก้าแต่ว่าเป็นรถมือเดียวนะคะ สภาพสวยๆเดิมๆนะคะคันนี้สีบรอนซ์ดูแลง่ายรักษาง่ายแล้วก็ที่สำคัญราคาเบาๆราคาจับต้องได้แน่นอนนะคะใครที่หาสี่ประตูราคาเบาๆแนะนำคันนี้เลยคันนี้นะคะขายอยู่เพียง สามแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะราคานี้ใครที่สนใจรีบเลยนะคะสภาพรถสวยจริงๆนะคะ นี่คันนี้เป็นสี่ประตู เกียร์แมนนวลนะคะเดี๋ยวมาดูในส่วนของรายละเอียดตัวรถกันเลยนะคะสำหรับรายละเอียดตัวรถคันนี้ไฟหน้าจะได้เป็นโปรเจคเตอร์แล้วด้วยนะคะมาพร้อม กระจังหน้าเป็นโครเมียมนะคะแล้วก็มีไฟตัดหมอกมาให้ครบเลย ใครที่หารุ่นนี้อยู่นะคะรีบเลยคันนี้นะคะมีแม็กมาด้วยนะคะแม็กเป็นขอบสิบหกนะคะแล้วก็ยางเนี่ยจะเป็นปีสองพันสิบเจ็ดนะคะลูกค้าดูดอกยางเหลือๆนะคะใช้งานได้ยาวๆเลย ตัว Highlander นะคะ กระจกข้างปรับไฟฟ้านะคะมีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะคะเดี๋ยวเปิดมาดูในส่วนของด้านในรถ เปิดมานะคะรถสวยมากๆเจ้าของเดิมดูแลรถดีนะคะคันนี้ภายในนะคะ เป็นสีทูโทนนะคะ คอนโซลจะเป็นสีดำแล้วก็เบาะหนังสีครีมแบบนี้นะคะ เบาะหนังอันนี้เบาะหนังเปลี่ยนใหม่นะคะเจ้าของเดิมเปลี่ยนมาใหม่เลยนะคะสภาพคือใหม่กิฟไม่มีรอยแตกไม่มีรอยขาดไม่มีรอยยับนะคะอันนี้คุ้มมากๆนะคะ เบาะหนังสวยๆนะคะแล้วก็ พวงมาลัยไม่มีสึกหรอเลยนะคะคันนี้รถปีศูนย์เก้าไมล์วิ่งไปเพียง สองแสนสามหมื่นสามพัน กว่ากิโลนะคะถือว่าใช้งานน้อยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญรถมือเดียวด้วยนะคะสำหรับคันนี้ รถไม่มีช้ำนะคะ ได้เกียร์แมนนวลนะคะ คอนโซลไม่มีสึกหรอสภาพรถเดิมๆ หัวน็อตไม่เคยโดนไขนะคะซอกในเดิม กระจกปรับไฟฟ้าด้วยนะคะ คือคันนี้ใครที่แบบเน้นใช้งานแล้วราคาเบาๆนะคะ คุ้มมากๆภายในสวยมากๆนะคะ ภายในจะเป็นเบาะหนังแบบนี้นะคะสวยมากๆเบาะไม่มีแตกไม่มีขาด สี่ประตู สภาพเดิมๆนะคะ super platinum นะคะ โลโก้มาครบหมดนะคะ มีแม็กไลเนอร์มาครบนะคะ ใครที่สนใจนะคะ สามารถมาดูรถจริงและทดลองขับได้นะคะ รถทุกคันที่ร้านนะคะ เป็นรถที่ถูกต้องตามกฎหมายมีเล่มทะเบียนพร้อมโอนนะคะ เดี๋ยวมาดูในส่วนของรายละเอียด เครื่องยนต์รถคันนี้กันเลยนะคะ มาดูนะคะสำหรับรายละเอียดเครื่องยนต์รถคันนี้นะคะ คันนี้นะคะเป็นเครื่อง สองจุดห้า ดี ดี ไอ นะคะ เครื่องยนต์จะเป็นเครื่องดีเซลนะคะ สภาพรถเดิมๆนะคะ ยังคงความเดิมของรถทุกจุดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรอยมาร์กสีจากโรงงานยังมีครบทุกจุดนะคะ เพจรถอยู่ครบหมดนะคะ รถเดิมๆนะคะ เครื่องไม่มีเยิ้มนะคะ เครื่องเดิมแน่นอนการันตีเลยนะคะ ไม่มีการปรับเปลี่ยนเครื่องยนต์มาขายนะคะ รถสภาพเดิมๆ รอยเม็ดอาร์ตเห็นชัดเจนนะคะ อยู่ครบฝากระโปรงเดิมๆนะคะ สติกเกอร์โรงงานครบหมดนะคะ แผ่นกันความร้อนอยู่ครบ นี่นะคะ สวยสำหรับคันนี้นะคะ ราคาเบาๆ ใครที่สนใจนะคะ Isuzu D-Max สองจุดห้า ตัว Super Platinum คันนี้นะคะ คันนี้โฉมปี สองพันเก้า ย้ำราคาอีกทีหนึ่งนะคะ สามแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ สนใจยังไงติดต่อหานุกได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด หก สอง เจ็ด หก แปด สอง หก นะคะ เบอร์นี้ add ไลน์ได้นะคะ จัดไฟแนนซ์ได้นะคะสำหรับคันนี้ใครที่สนใจรีบติดต่อเข้ามานะคะ ลูกค้าต่างจังหวัดอยากออกรถนะคะ ไม่ยุ่งยากแน่นอน โทรมาปรึกษานุกได้เลยนะคะ ถ้าถูกใจรถนะคะ ชอบรถแล้วนะคะ เดี๋ยวส่งไฟแนนซ์ไปเซ็นถึงหน้าบ้านได้เลย หรืออยากให้ถ่ายรูปจุดไหนเพิ่มเติมยังไงนะคะ ก็ ทักไลน์มาได้เลยนะคะ ยังไงก็ฝากรถคันนี้ไว้ด้วยนะคะ ฝากลูกค้าทุกท่านนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวมีรถเข้าใหม่สวยๆ มาอัปเดตนะคะ ลูกค้าจะได้ไม่พลาดการอัปเดตคลิปนะคะ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ